ก่อนอื่นเลยขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits กันเช่นเคย โอเคครับคลิปที่แล้วเราได้รู้ไปแล้วว่า Blox Fruits เนี่ยมีการอัปเดตมาใหม่หลายๆอย่าง ซึ่งผมก็เพิ่งได้รีวิวไปแค่อย่างเดียวนั่นก็คือผล Portal นั่นเอง คลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวผลเช่นกันนะผม แต่คลิปนี้เนี่ยเราจะรีวิวเป็นผล Spirit Fruit นั่นเองหรือว่าผลของบิ๊กมัมที่เรารู้จักกันนั่นเองครับทุกคน โอเค ซึ่งรูปร่างหน้าตาของผลก็เปลี่ยนไปด้วยนะ ดูดีคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดู แต่ก่อนมันจะเป็นแบบว่าไฟกับสายฟ้า เห็นชัดเลยว่าเป็นไฟกับสายฟ้า แต่ตอนนี้เป็นเหมือนนรกกับสวรรค์ยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน อืม โอเค เดี๋ยวเราจะกินกันเลย ก่อนหน้านี้ผลมันชื่ออะไรนะ อ๋อผลโซใช่ไหมเฮ้ยทุกคน ตอนนี้อีเวนต์อะไรวะ อ๋อผลมาผลมาแป๊บนึงผมขอไปเก็บก่อนโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่า อย่างแรกเป็นอ่อ skill ธรรมดาก่อนที่ไม่ต้องกดใช้แต่กดเมาส์เข้าใจไหมงงไหมเออก็นั่นแหละก็ skill ที่เรียกอัญเชิญพวกอันนั้นมาครับอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวใช่โอเคตอนนี้เราจะเรียกได้เก้าครั้งนะครับสูงสุดอ่ามาดูตัวที่หนึ่งกันปึ๊บเป็นกบแบบนี้กบตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันสามารถดึงศัตรูได้นะทุกคนมันดึงตัวมาอ่าแล้วก็เป็นเห็ดปีศาจแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็เป็นดาวดาวตัวนี้น่าจะฮิวครับทุกคนอ่าแล้วก็เป็นอ่าดาวซ้ำเป็นนี่หมูหมูไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไรเหมือนกันอ่าต่อไปหมูหมูแก้ว อ่าแล้วก็ต้นไม้แบบเดิมนะครับอันนี้เป็นแบบเดิมเลยแล้วก็หมดแล้วมั้งใช่ไหม น่าจะหมดแล้วน่าจะแค่นี้แหละอ่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับสัตว์อัญเชิญโอเคต่อไปเป็น skill Z ครับทุกคน skill Z เป็นการคล้ายๆเดิมครับแต่แค่เปลี่ยนไปนิดหน่อยอ่ะดูปึ๊บเปิดค้างได้แล้วก็ปล่อยไปข้างหน้า ปึ้มเป็นการระเบิดของนรกกับสวรรค์หรือน้ำแข็งกับไฟนั่นแหละอ่าประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบ ปึ้มประมาณนี้ครับทุกคนถือว่าสวยงามโอเคครับต่อไปเป็น skill สองเป็นการอ่าปล่อยลูกไฟให้ไอเนี่ยไอไอตัวเนี้ยไอตัวไฟไปทำการโจมตีด้านหน้า ปึ๊บเห็นปะ อืม skill นี้จะกดค้างไม่ได้นะครับจะกดแค่ครั้งเดียวก็ไปเลยแล้วดูอีกรอบกดปึ๊บ อ่าแล้วก็ พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ไประเบิด ตรงนู้นอ่าต่อไป skill C เป็นการเอ่อขี่ไอ้เจ้าตัว สวรรค์นี้ตัวหิมะนี้อ่ะไม่รู้จะเรียกสวรรค์หรือหิมะหรือนรกอะไรดีอ่ะช่างมันแล้วกันกด C ค้างได้นะครับทุกคนอ่านี่แล้วก็ขี่ไปอย่างนี้พุ่งไปข้างหน้าจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ระยะหนึ่งนิดเดียวแล้วก็ปล่อยปุ๊บก็จะเป็นการระเบิดอย่างนี้สวยงามเหมือนเดิมโอเคครับต่อไปเป็นเอา skill F ก่อนแล้วกัน skill F ก็เป็นการบินเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าเราหลอดสีเขียวตรงที่เลื่อนๆอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนเราก็จะขี่ตัวนั้นนะผมทุกคนอ่ะ แต่ดูถ้าเกิดเป็นสีแดงปุ๊บอ่ะเราก็จะขี่ตัวอ้าวเอาไม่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 ใช่ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยอ่ะดูนะถ้าเป็นสีฟ้าก็จะขี่สีฟ้าทุกคนอ่ะเห็นไหมอ่าประมาณนี้ถ้าเกิดสีแดงก็จะขี่ตัวตัวไฟตัวสีแดง ปุ๊บ อ้าว ทำไมไม่ขี่ตัวนั้นนะเออเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน โอเคครับต่อไปเป็น skill ulti skill V ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเดิมครับฉีดไปข้างหน้าสองตัวเหมือนเดิมแต่ก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยอ่ะดูฉีดไปข้างหน้าปื๊ดแล้วก็ระเบิดตึ้ม เป็นหิมะกับไฟ ข้างหน้านั่นเองสวยงามสวยงามก็ถือว่าเปลี่ยนมาค่อนข้างสวยครับทุกคนสำหรับผมนะโอเคแล้วก็อ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบดูอีกรอบฉีดปื๊ด บึ้มระเบิด ประมาณนี้ครับทุกคนก็ระยะไม่ไกลมากเท่าน่าจะน่าจะเท่าเดิมนั่นแหละไม่ไม่ได้ปรับขึ้นมาก็ ประมาณนี้เลยครับทุกคนสำหรับผล สปิริตก็ถือว่าปรับมาเปลี่ยนมาค่อนข้างสวยกว่าเดิมมากนะครับทุกคนก็ โอเคประมาณนี้ครับคร่าวๆคลิปสั้นๆใครอยากรู้ damage ทุกคนก็สามารถไปลองกันได้ครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมฝากติดตามชมกันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ฟืดเฮ้ย บึ้มผลจะเกิดแล้วขอตัวไปเก็บผลกัน